นี่พี่น้อง Mr. กล้วยกำลังสิบอกหวย งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564เลขที่ออก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงในการดำเนินชีวิตของชาวบ้านกลาง อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรมและอารมณ์ ควรใช้พิจารณญาณในการรับชม เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีครับ รายการฮักบ้านเกิดวันนี้กับผมดีเจจีเนียนไฟ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับ Mr. กล้วย ที่บอกหวยสร้างความฮือฮามาแล้ว5 งวดซ้อนพี่น้อง มื้อนี้ วันประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 สิเด็ดขนาดใดสิแม่นขนาดใด ไปติดตามกับผมได้เลยครับ Let's go.
Okay. Yeah.
นี่คือแฟนดีเจ
นี่คือผู้ถือหวย
ถือหวย
งวดละ20 บาท
นี่คือ FC ของ
ของจากกล้วย
Mr. กล้วยนี่
งวดละ20 บาท
นู่นน่ะถืออยู่เรื่อยว่าซั่น
5 งวดแล้ว
นั่นแหละข้างหลังก็ซาเล้งสุดยอดเลยครับ
เป็นไรเอา
พ่อใหญ่สะอาดเลยดิโอ้สุดยอดสุดยอด แข็งแรงแข็งแรง นี่คือมีแต่ FC ของ Mr. กล้วยเลยนี่ ที่เห็นอยู่นี่ครับ FC Mr. กล้วย กำลังโซเลียถามทุกๆกันอยู่ ถือหวยบ่ว่าซั่นถือพี่น้องเอ้ยว่าซั่น กำลังสิไปสังสรรค์กันอยู่ที่นาพุ่นนี่ นี่อาจารย์กล้วยพี่น้องนี่ Mr. กล้วยบอกหวยนี่ตัวเด็ดเลยนี่ครับ5 งวดซ้อนแล้วนี่ นี่เบิ่งภาพชัดเลยพี่น้อง อาจารย์ อันกล้วยบอกหวย มา5 งวดซ้อนกันติดๆกันเลยครับ กล้วย กล้วย อาจารย์กล้วย Mr. กล้วยงวดนี้ตัวใดหนึ่งกล้วย ตัวใดตัวหนึ่งงวดนี้ <laughs> นี่พี่น้องเบิ่งกันสัตว์พี่น้อง Mr. กล้วย ที่บอกหวยมาแล้วสร้างความฮือฮามาแล้ว5 งวดซ้อนติดกัน นี่พี่น้อง Mr. กล้วยกำลังสิบอกหวย งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564เลขที่ออก เขียนแล้ว เขียนชัดๆเขียนชัดๆ เอาตัวสุดท้าย อ๋อโอเค นี่เนาะ ถือบ่ถือตัวไหนสี่ดู สี่ดูถือตัวถือนั่น สี่ตัวถือดู ตัวไหน ตัวไหนตัวไหนตัวไหน ตัวไหนก็เอามือสี่ดู ขีดเส้นใต้ ตัวนี้ถือ ถือเหมือนบ่ เอาถือใส่ นี่บอกเลขแล้วพี่น้อง5 งวดซ้อนติดๆกันแล้ว เดี๋ยวหารับรางวัลมาดิ หารับรางวัลเดี๋ยว ถ้ารับรางวัลถ้ารับรางวัลเดี๋ยวใจเย็น ถ้ารับรางวัลพี่น้อง นี่คือ Mr. กล้วย บอกหวยแม่นมาแล้ว5 งวดซ้อนติดๆกัน บอกหวยมาแล้วแม่น5 งวดซ้อนพี่น้องงวดนี้ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564เดี๋ยว จะออกอีก เจ๋ง สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด ถ้ารับรางวัลอยู่นี่ มาดูกันอีกชัดๆนะครับเลขของ Mr. กล้วย ให้มาแล้ว 1 กุมภาพันธ์ 2564 1
ตัวนี้มีปัญหาอีกแล้วพี่น้อง
191 151 517
หนึ่งมีปัญหาอีกแล้ว191มีปัญหาอีกแล้ว
177 171 717กล้วยว่าสัตว์ตัวใดที่ถือว่าสัตว์ Mr. กล้วยบอกว่าขีดข้างล่างนี่717โอ้ คักพี่น้องเลยหลังจากถือว่าแล้วหางวดซ้อนติดๆกัน ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ถูกใจมากๆอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะเป็นแนวทาง หรือว่าเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเรียก Mr. กล้วยเขียนให้ นี่ เพิ่นมันเน้นตัวล่างนี่ตัวนี้ถือกว่าสั้น
ตัวมีปัญหา
1 กุมภาพันธ์ 64อย่าลืมนะครับ
ตัวนี้ปัญหาที่ถืออยู่บ่
ครับช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของรายการแล้ว ดีเจจิ้งเหลนไฟพร้อมทีมงาน ฮักบ้านเกิดของทางบ้านกลาง-นาโน ที่ติดตามผลงานของ Mr. กล้วย ที่บอกหวยสร้างความฮือฮามาแล้ว5 งวดซ้อนที่ติดกันพี่น้อง งวดนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 อาจจะถึกอีกต่อไปหรือไม่กดติดตามตอนต่อไปครับวันนี้กับผมพร้อมทีมงานทุกคนนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Okay. Yeah.
วิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับหรือชอบมากๆเลยนะครับก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับเพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับและก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ